สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม tum TV นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ตี 5 นะครับผม เดี๋ยวพาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับผม วันนี้อยู่กับหลานนะครับ วินสัน สวัสดีครับ นะครับ จะไปออกกำลังกายนะครับ จะวิ่งไปนาครับ แล้วก็ไปทำแปลงปลูกผักด้วยนะครับผม ตอนเช้าเนาะ นะครับ มันก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่ช่วงนี้นะ วันนี้โอเคเลย ไม่มีลมนะครับ น่าจะมีน้ำค้างน้ำหมอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้สวยๆ นะครับ ครับ นี่นะครับ ดอกไม้สวยๆ นะครับผม สวยมากนะครับ ใช้แฟลชถ่ายนะครับผม นี่นะครับ เป็นสีเหลืองเนาะ ดอกไม้หน้าบ้านนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวพาวิ่งออกกำลังกาย อ่ะ ถ่ายลงเลย โอเคครับ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ กล้อง เดี๋ยวนะ กล้องโทรศัพท์มันสั่นเนาะ มันก็ถ่ายวิ่งไม่ได้เนาะ ผมมันยูทูบเบอร์คนจนเนาะ มันไม่มีกันสั่นนะครับ ก็เลยต้องตัดมาถึงที่ทุ่งนาเลยนะครับ มากับหลานนะครับผม พอดีเมื่อวานนะครับ ตอนเย็นนะครับ ไปรับหลานนะครับ ที่อำเภอม่วง 30 นะครับ มานะครับ พากันกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เออครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาถึงนี่ครับ ต้องมาดูอ้อยก่อนเลยนะครับผม จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ อ้อยนะครับ นี่นะครับผม ต้นแรกนะครับ ยาวแล้วครับ ต้นที่สองกำลังจะงอกครับ ตาที่สอง ตานี้กำลังงอกครับ หลุมนี้ได้สามต้นแล้วนะครับ สี่ต้นครับผม หลุมนี้ได้สี่ต้นนะครับ หลุมแรกได้สี่ต้น หลุมนั้นยังไม่เกิดมั้ง เพราะว่าต้นอ้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่เอาลงหลุมนั้นนะครับ หลุมนี้ได้สี่นะครับ หลุมนี้ก็เกิดอีกนะ หลุมนี้ได้หนึ่ง สอง สาม ได้สามต้นนะครับผม หลุมนี้นะครับ สามต้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะแตกมาเรื่อยๆ นะครับ ให้มันเกิดก่อนตอนแรกนะครับ นี่ หลุมนี้ก็ได้สามนะครับ ได้สามนะครับ ได้สามนะครับ นี่นะครับ ก็พาหลานมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็จะพามาทำแปลงผักสักแปลงหนึ่งนะครับผม ขุดดินทำแปลงไว้นะครับ เดี๋ยวให้หลานถ่ายให้นะครับผม ครับ ท่านผู้ชม ไส้เดือนครับ ตัวใหญ่มากครับผม นี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ช่วยทำงานนะครับ
นั่งสบายเลยนะ
นั่งอยู่ในห้องแอร์นะครับ อยู่ในคอมพิวเตอร์ยังบอกว่าเหนื่อยนะครับ ก็มีนะครับผม เหนื่อยหมดแล้วครับผมเป็นงานนะ นอนยังเหนื่อยเลยนอนนะครับ นอนกลางวันนะ นอนกลางวันนะครับ นอนกลางวันจะเหนื่อยนะครับผม ถ้านอนเยอะเกินไปนะครับ ตื่นขึ้นมาก็จะงงเงียงงเงียนะครับผม จะไม่สดชื่นเท่าไหร่นะครับผม นอนก็นอนพอประมาณนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วครับผม นอนกลางวันนะครับ กลางคืนเราก็นอนอีกใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่านอนทั้งวันนะครับผม นอนทั้งวันไม่พอกลางคืนก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนอีกครับผม สุดท้ายแล้วก็เป็นไงนะครับ
นอนจากตอนเช้าถึง6 โมงค่อยตื่นมากินข้าว
เออ
นอนอีก
สุดท้ายเป็นไงบวมนะครับผม แล้วก็กลายเป็นสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะบ่นว่าเป็นนู่นเป็นนี่ตัวเองไม่ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับผม เราต้องออกกำลังกายนะครับ นี่ดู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 นะครับ จอยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะตักน้ำมาลดอันนี้ก่อนอ่ะ ถือโทรศัพท์ ผมจะตักน้ำมาลดไว้นะครับผม ลดดินไว้ก่อนนะครับผม ผมยังไม่ลงอันนี้หรอกแต่ผมลดดินไว้ก่อนครับ เตรียมพร้อมดินก่อน ตอนเย็นอาจจะมาลง เม็ดพันธุ์นะผม ครับ
นี่ไง
ถามว่าบรรยากาศไหมบรรยากาศสุดยอดครับผม ได้ยินเสียงนกเสียง ไก่ปงไก่ป่านะครับผม อยู่ติดป่านะครับผมตรงนี้ วินสันถ้ามีโอกาสก็ถ้าลุงได้มาอยู่นาก็แวะมาเล่นนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะไปรับนะครับ รถไปรับมาอยู่ด้วย ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ พามา
ช่วงวันหยุดก็ได้ วันหยุดที่ว่าหยุดเยอะๆอะ
มัน นี่แหละ โอเคเดี๋ยวจะเอาไปรดข้างบนนะครับรดต้นอ้อยไว้ โอเคครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย แตกยอดออกมาแล้ว เห็นไหม รอดนะครับผมว่ารอดแล้วนะครับน่าจะไม่ตายครับผม ก็ ที่เอามาปลูกทั้งหมดน่าจะ 70% นะครับรอดนะครับอีก20น่าจะตายนะครับผม แต่ว่าดูแล้วมันน่าจะรอดหมดนะเห็นไหมนี่เห็นไหมรอดหมดนะเนี่ยนะครับนี่ก็เริ่มแตกแล้วเห็นไหมเหมือนจะตายแต่ก็รอดนะ นี้น่าจะไม่รอด รอดนะดูแล้วนี่เห็นไหมดอกยังสดชื่นอยู่เลย นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานร้านก็จะมาทำคลิปนะครับเปิดช่อง YouTube เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะให้ตั้งชื่อคลิปให้ชื่อช่องให้ผมก็รู้จะตั้งชื่ออะไรนะครับผม ก็เป็นวินนี่นะครับ Official นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะเปิดช่องนะครับผม ก็ฝากติดตามหลานด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ เป็นนักกีฬาเนาะครับได้หลายเหรียญทองนะครับตอนนี้ นุ่นนะครับไปดูนุ่นนะครับผม ข้าวเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าวนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปไปเกี่ยวข้าวนะผมรถเกี่ยวข้าวมานะครับไม่รู้มาช่วงไหนนะผมนัดวันนี้แหละนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ